ค่ะ ชื่อปูเป้ค่ะ ก็ปัจจุบันอายุ สี่สิบ ปีนะคะ แล้วก็ทำงานเป็น project manager ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ หลักๆเลยก็คือเป็นโรค SLE หรือว่าโรคพุ่มพวงที่รู้จักกันนะนะคะ ก็เป็นมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ช่วงแรกๆก็คือเป็นหนักเลย ก็คือเหมือนกับว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายเรามันขยันเกิน แล้วก็มันก็กินตัวเองทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยบกพร่อง หลักๆเลยเราก็จะ sensitive กับอากาศแพ้นั่นแพ้นี่ แล้วก็เป็นบางทีอยู่ดีๆก็อาจจะปวดข้อขึ้นมา มันจะเป็นที่ระบบเลือดกับระบบข้อด้วยอะค่ะ คือตอนที่ปูเป้เป็นใหม่ๆเนี่ยเกล็ดเลือดเหลือแค่ สามพัน
โอ้
แล้วก็มีเลือดออกตามผิวหนังและระบบข้อก็คือข้อทุกข้อในร่างกายเนี่ยบวมหมดเลยทำให้ไม่สามารถเดินได้
แล้วตอนนั้นคุณหมอหรือใครแจ้งไหมครับว่าเป็นจากอะไรอะครับ
อ่าจริงๆโรคเนี้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นจากกรรมพันธุ์ค่ะ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยก็จากที่อ่านพวกงานวิจัยด้วยอะไรด้วย แล้วก็ศึกษาแบบอัปเดตโรคเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะพบว่าโรคเนี้ยมันเกิดจากสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไป เช่นแบบพอเราพักผ่อนไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เหมือนแบบระบบภูมิคุ้มกันร่างกายอ่ะมันพังได้ปูเป้เนี่ยคือเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ กลายพันธุ์มาจากภูมิแพ้อากาศไปเรียนที่บางแสน กลางวันก็ร้อนจัด กลางคืนก็คือลมทะเลขึ้น แล้วก็ทำให้แบบ เหมือนกับร่างกายมันปรับสภาพไม่ทันนะคะ บวกกับว่าเราพักผ่อนน้อยน้อยด้วย ก็เลยทำให้แบบภูมิคุ้มกันร่างกายมันก็ค่อยๆพังลง มันก็พยายามจะสู้ มันก็เลยเหมือนกับ เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนมันเยอะเกินไป แล้วก็กินตัวเอง
มันเป็นเพราะว่ามีความเครียดในการเรียนสูงด้วยไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นปูเป้เรียนหนักมากๆเลยค่ะ คือหนักเป็นเด็กกิจกรรมด้วย แล้วก็เรียนหนักด้วย เพราะว่าตอนนั้นเรียนเป็นคุณครู อ่านหนังสือโต้รุ่งไปสอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เรานอนไม่พอ มันก็เลยทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายมันรวนไปหมดเลย ยาหลักของโรค SLE คือสเตียรอยด์ค่ะ แล้วก็ตอนนั้นทานมื้อละ หก เม็ด วันละ ยี่สิบสี่ เม็ดค่ะ แล้วก็น้ำหนักขึ้นมา สามสิบ โล
โอ้
ตอนนั้นก็คือจะบวมค่ะ แล้วก็ผิวก็จะดำ เพราะว่าเลือดภายในเราเสียด้วย ด้วยความที่เกล็ดเลือดต่ำด้วยเลือดเม็ดเลือดแดงมันถูกกินไป ก็แบบภาพภาพลักษณ์ภายนอกก็คือดูแย่จนกระทั่งเราไม่สามารถแบบไม่กล้าออกไปเจอผู้คนอยู่หลายปีค่ะ อันนี้คือถ้าไม่บอกคนก็จะบอกว่าเอ้ยไม่บอกไม่รู้เลยว่าไม่สบายก็พยายามดูแลตัวเองค่ะ แต่ว่าก็ใช้เวลาหลายปีกว่าที่โรคจะสงบ
แล้วตอนนั้นเนี่ยกินยามาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ หลักๆเลยคือกินสเตียรอยด์แล้วก็พอกินสเตียรอยด์พอเราเริ่มลดระดับสเตียรอยด์ได้เนี่ยก็เริ่มแบบดูแลสุขภาพ เริ่มพยายามจะลดน้ำหนักมีออกกำลังกายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆปูเป้เจอเจลพลัสเนี่ยจากที่คุณแม่ป่วยเป็นไต แล้วก็มีน้องที่สนิทกันแนะนำมานะคะ แล้วก็คุณแม่ดีขึ้น คราวนี้ก็พอเราศึกษาตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยเราก็เลยรู้ว่าเอ้ยตัวนี้มันช่วยเรื่องภูมิคุ้มกัน ก็เลยลองทานดูค่ะ ผลที่ออกมาก็คือแบบมัน ชัดเจนมาก คือจากปกติเนี่ยคนเป็น SLE เนี่ยก็คือจะแพ้นั่นแพ้นี่อย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างเงี้ยค่ะ ปูเป้ก็จะขึ้นผื่น หรือแบบเป็นภูมิแพ้จมูกพงจมูกบวมไซนัสอักเสบ คือจะเป็นพวกนี้ประจำจากแบบสภาวะอากาศตอนนี้ที่มันแย่มากอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอทานตัว umi ติดต่อกันเนี่ย มันทำให้หนึ่งเลยคืออย่างข้อที่จะอักเสบก็ไม่ปวด
อืม
นะคะ แล้วก็พวกภูมิแพ้ต่างๆ ความเซนซิทีฟ แพ้ง่ายต่างๆ ก็ดีขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ
ทานนานขนาดไหนถึงรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอะครับ
ประมาณกล่องสองกล่องแรกก็รู้สึกแล้วค่ะ แล้วก็จะมีบางช่วงที่เหมือนกับ พี เอ็ม สองจุดห้า หนักๆ แพ้เยอะๆ ก็เพิ่มปริมาณในการทาน อันนั้นก็จะยิ่งเห็นชัดว่าเราดีขึ้นทั้งๆที่ปกตินี่คือต้องใส่หน้ากากแบบหน้ากากทางการแพทย์อย่างหนา แต่ว่าพอเราทาน umi เพิ่มอะไรเพิ่มเนี่ย ผื่นก็ไม่ขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตได้ค่อนข้างปกติ
อืม แล้วตอนนี้ยังต้องทานสเตียรอยด์หรือยาของ SLE อยู่ไหม
ยังทานอยู่ค่ะ เพราะว่าอ่าเหมือนกับว่าถึงโรคสงบ แต่ว่าเราก็ต้องเหมือนกับมียาคงอยู่ในเส้นเลือดระดับหนึ่ง ตอนนี้ทานสเตียรอยด์อยู่วันละหนึ่งเม็ดค่ะ
วันละ
จากเมื่อก่อน ยี่สิบสี่ เม็ด
SLE สงบมาตลอดกี่ปีได้แล้วอะครับตอนนี้
น่าจะประมาณสัก เจ็ดปี เจ็ดแปด ปีได้ค่ะ อย่างช่วงโควิดอย่างเงี้ย ตอนเป็นโควิดก็เป็นหนักมาก ก็ได้ตัว umi ช่วยเหมือนกัน เพราะว่านอกจากทานยาที่รักษาโควิดแล้วอะค่ะ ก็ทานตัวนี้ช่วยก็คนเป็นโควิดแล้วจะแบบโคม่าเป็นหนัก ก็คืออาการเหมือนคนเป็นหวัดหนักๆ แค่นั้นเอง ไม่ไม่ได้แบบว่าโคม่าเข้า ไอ ซี ยู เหมือนคนอื่นๆ คือสถานการณ์พวกนี้ก็คือผ่านมาได้ก็ก็ด้วย umi เนี่ยแหละค่ะ อีกตัวหนึ่งที่พ่วงมากับอ่า SLE ของปูเป้ก็คือเรื่องเบาหวาน คือเป็นกรรมพันธุ์ด้วย แล้วก็มาเร็วกว่าปกติ เพราะว่าภูมิคุ้มกันเราไม่มี ก็ตรวจเจอเบาหวานได้สักประมาณ สิบ ปี แล้วก็ปูเป้ก็จะมีปัญหาคือน้ำตาลสะสม ค่อนข้างสูงมาก สูงแบบ สิบเอ็ด สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเอาไม่ลง โอ้โห ยาเบาหวานนี่ประมาณ เจ็ดแปด เม็ดอะค่ะวันหนึ่ง
โอ
อย่างแบบเมทฟอร์มินก็เต็ม
้
max เลยแบบแปดร้อยเวลาสองเม็ดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีตัวอื่นๆอีกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ก็ พอมากิน umi ช่วยอ่ะน้ำตาลสะสมลดลง เคยลงไปต่ำสุดประมาณ หกจุดห้า จาก สิบเอ็ดอะค่ะ แต่ว่าใช้เวลานะคะ แล้วก็ทานอย่างสม่ำเสมอ ด้วยตัว umi ตัวนี้นะคะ ก็ช่วยปูเป้ได้มากๆ ทั้งจากเรื่อง SLE แล้วก็เบาหวานนะคะ ทานมาเนี่ยไม่มี side effect ใดๆกับโรคเลย ทั้งเบาหวานแล้วก็ SLE นะคะ ค่อนข้างปลอดภัยมากๆ ก็อยากแนะนำให้ลองทานกันนะคะ อาหารเสริมเจล umi นะคะ ตัวปูเป้เลือกแล้ว คุณก็เลือกได้นะคะ ช่วยได้จริงๆค่ะ ลองดูค่ะ